เอาแล้วนะครับ ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับ หลังจากที่ ไม่รู้จะลงคลิปอะไรแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้น ก็เอาเป็นว่า <laughs> เอาคลิปนี้แล้วกัน มา unbox ของ MGSD Aerial นะฮะ ตั้งแต่ กล่องแต่ก็สภาพกล่องนะฮะ ค่อนข้างบุบก็เป็นเพราะขนส่งแหละเนาะ ก็หวังว่าจะไม่เป็นอะไร ก็อันนี้ก็ <coughs> ถ้าเกิดว่าไม่ได้ลงช่องก็จะเป็นการเอาไป เคลมได้ด้วยเลยนะว่า เอ่อของครบไหม เอ่อข้างในเสียหายหรือเปล่า แต่บุบขนาดนี้ก็ไม่น่าเสียหายนะฮะ เพราะว่า ร้านนี้จากที่เคยสั่งเขาก็ค่อนข้างห่อมาดี แต่ก็ชั่งใจอยู่เพราะว่าน้ำหนักมันค่อนข้างเบามากเลยสำหรับ MGSD Aerial นะฮะ มันมันเบากว่า MGSD ตัวอื่นที่ผม เคย ซื้อมาต่อ โอ้ เบามากเลย นี่ลองเทียบกับ วิงซีดดูสิไม่ใช่วิงซีด โอเค วิงนะฮะ <coughs> กล่องเบิ่ม <coughs> ก็อย่างว่าเนาะ accessory เขาเยอะกว่า นะฮะ มันก็เลยนั่นแต่รู้สึกว่าบาบาทอสก็ กล่องจะใหญ่พอๆกันนะ ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ โอเค ตรวจสอบสินค้าก่อนแกะนะจ๊ะ ซื้อเองนะครับ ทางร้านไม่ได้สปอนนะฮะ ช่องอย่างผมจะมีสปอนเหรอฝันไปเถอะ เอาละมา unboxing กัน ระหว่างนี้ก็นั่งดูลูกสาวผมไปก่อนนะ เราก็จะมาเช็คแผงกันด้วยนะครับว่า ครบไหมอ่าเจอแล้ว อ่า มันบุบมา <coughs> เออ มันบุบอ่ะ แล้วมันไม่ได้บุบเพราะผมด้วยนะ มันบุบมาเพราะเขาขนส่งแล้วเขาห่ออยู่แค่เนี้ย ทำไมเขามั่นใจกับขนส่ง Shopee เหรอ อ่ะมาดูข้างในก็ได้เรา <coughs> โอเค แผงอันแรกนะฮะโอ๊ยลืม เอาไว้ตรงนี้ไม่ได้ เดี๋ยวลูกสาวตะกุย ลูกสาวสายชอบแทะกล่องซะด้วย อ่าฮะก็จะมีแผงชุดสี เดี๋ยวขอดูเล่มคู่มือด้วยเลยนะฮะ จะได้เช็ค ด้วยเลยว่าแผงครบไหม ลูกสาวผมไม่พลาดโอกาสหรอกครับ มักจะอยู่ใกล้ป้าเสมอเวลาป้าไปทำอะไร ตลอดเวลา ผมว่าทุกคนที่เลี้ยงแมวก็จะเหมือนเหมือนกันนะฮะ เอ หนึ่ง <coughs> เอ หนึ่ง แผง โอเค อันนี้ โอเค อันนี้มีแผง เอ หนึ่ง แล้วก็ B ทำไมมันถึงเรียกว่า เอ หนึ่ง วะ อ๋อ นี่ เอ หนึ่ง โอเค เพิ่งเห็นตัวเลข โอเค แผง A และแผง B หนึ่งแผง สองแผงนะฮะ แล้วก็สามแผง อันนี้จะมี I ด้วย โอเค <coughs> ผมก็ I แคกก่อนแล้วกัน ตอนนี้สามแผงแล้ว ก็ อันนี้แผง E C แล้วก็ P C มีสอง แผง E โอเค ถูกต้องนะฮะ ก็จะเป็น เอ่อ เอฟเฟกต์ Part Effect Beam Saber นะ แล้วก็เป็นแผงพวก เอ่อ ส่วน ชุด เอ่อ เกราะนอกสีขาวเนาะ ผมไม่ ไม่มีศัพท์ของแฟนกันดั้มนะ <coughs> ไม่ค่อยถนัดขนาดนั้น ผมก็เพิ่งเข้าวงการมาได้ปีกว่าๆเอง แต่ผมก็จะเรียกแบบภาษาชาวบ้านนี่ อ่า อันนี้ก็จะมี อัน อันนี้มีสามเนาะ เป็น หกแผงละ อันนี้ก็จะอีกสามแผงก็จะเป็นเก้า มี F มี เอ สอง F แล้วก็ เอ สอง กับ เอ่อ แผง อันนี้ เอ่อ มีแผงอะไรวะ เดาๆน่าจะเป็นแผง D นะอ๋อ เอช ทู เป็นแผง เอช ทู ก็จะเป็นส่วนโครงใน ขาแขน แล้วก็ เอ่อ ส่วนจอยส์ต่างๆนะฮะ อืม Detail ค่อนข้างดีนะ ดูคร่าวๆ เส้นค่อนข้างดีเลย มีเก้าแผงแล้ว ห่อสุดท้ายอันนี้จะมีทั้งหมด อ่าโอเคเป็นห่อละสามแผงมีทั้งหมดสี่ห่อนะฮะ หนึ่งสองสาม B แล้วก็เอ่อ เอช วัน เอช วัน ก็ เอช วัน แผงเดียวแล้วก็เอ่อ แอนดี้ โอเค ชุดคู่มือก็จะประมาณนี้มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด หน้าสองไม่หก อ๋อใช่ใช่ลืมไปมันมีอันหนึ่งที่มีสองแผงสิบสองถูกละ โอเคอันนี้จะเป็น มัด ยังเป็น สติกเกอร์อยู่เหรอ อ๋อผมนึกว่าจะเป็น decal น้ำสิ อ่าลุงบันไดไม่ทำ decal น้ำมานะ แต่ผมก็ยังเสียใจดีที่ขนส่งทำกล่องบุบ ดูดิ อันนี้อันนี้ผมบุบเพราะผมเองนะ อันอื่น มันเออก็เอาเหอะ มันเกิดจากอุบัติเหตุแล้วมันหยุดไม่ได้แล้ว อยากจะเคลมก็ ช่างมันเถอะ มันก็ไม่ได้เสียหายจนขนาดที่ว่ารุนแรงนะ แต่ ในฐานะที่ เราก็เป็นชอบอยากเก็บกล่องไว้ดูเรียบๆแสงสะท้อนอ่ะ เห็นรอยยับเลยอ่ะใช่ไหมลูกหนูเห็นรอยยับใช่ไหมคะ นี่อืม อันนี้เขาบอกว่า เอ่อเราจะมีเปลี่ยนเป็น Permet Score หกได้ด้วย มีแผงที่เปลี่ยน Permet Score หกเมื่อกี้ผมเช็คแผงเดียวไม่ได้ดูนะ ว่าทีไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะนะฮะ โอเค ก็จะมีคู่มือการสอนการตัดเหมือนเดิมไหนดูสิ มีจริงเปล่าวะ เฮ้ยเดี๋ยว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  ต้องความไว้ต้องความไว้ไม่ได้ไม่ได้ เผลอแป๊บเดียวแทะแน่นอน อันนี้สีแดง <coughs> เขาจะเรียกอะไรอะ Permet เนาะถ้าผมจำไม่ผิดตัว Permet ของ กันดั้ม Aerial อันนี้จะเป็น ไม่เชิงว่าเป็นสีใสเนาะจะเป็น สะท้อนแสง <coughs> น่าจะเล่นไฟ ยู วี อยู่นะดูจากแผงแล้ว <coughs> ถ้าส่องถ้าส่องไฟ ยู วี เข้าไปน่าจะเล่นอยู่นะ โอเค อ๋อมีจริงด้วย Permit Score หกนี่นี่นี่ มีจริงด้วย อันนี้แจ่มเลยอะ แล้วข้อแตกต่างข้อนี้มาผมไป หาข้อมูลมาแล้วนะเขาบอกว่า สามารถเปิด cockpit ได้ด้วยนะฮะนี่เห็นไหม เห็นไหม เดี๋ยวปรับซูมก่อน นี่นะฮะ ไปเปิด cockpit ได้ด้วยอย่างเจ๋งอ่ะ อยากให้ เอ็ม จี เอส ดี รุ่นอื่นทำได้บ้างจัง <laughs> ไอ้รุ่นก่อนๆยังทำไม่ได้เลย หรือว่าทำได้วะเดี๋ยวไปดู อุ้ย ชิบหาย <coughs> ลูกสาวผมไปเห็น ผมเปิด ตู้ กันพลา จะจูจะเข้าไปแอบเข้าไปจู่โจมเข้าไปสำรวจ <coughs> ไม่มี ไม่มีเปิด cockpit จะเป็นรุ่นแรกเลยนะฮะที่เป็น เอ็ม จี เอส ดี แล้วเปิด cockpit ได้อ่ะ อ่า <coughs> ถือว่าเจ๋งๆนะ ไม่ต้องพูดถึง Freedom นะฮะไม่ต้องพูดถึงมันนะ สไตล์ Freedom เปิดไม่ได้อยู่แล้ว ยิ่งกับบาบาทอสยิ่งเปิดไม่ได้เลย นี่บาบาทอส เปิดไม่ได้อยู่แล้วนะฮะบาบาทอส เป็นรุ่นแรกและรุ่นเดียว โอเคปรับรายละเอียดกันหน่อย มันไม่ค่อยชัดเนาะ เดี๋ยวปรับไปที่สเกลหนึ่งโอเค เปิดไม่ได้อยู่แล้วนะฮะ เพราะว่า เอ็ม จี เอส ดี ตัวแรกก็จะเป็น Strike Freedom แล้วก็เอ๊ะ ไม่ใช่มันชื่อว่า Freedom เฉยๆ ถ้าสไตล์ฟรีดอมมันต้องเป็นตัวสีทอง โครงสีทอง อันนี้แค่ฟรีดอมเฉย โอเคเก็บก่อนไม่งั้นเดี๋ยวลูกผมไปลอยแทะ ก็ก็เคยเกือบแล้วฮะแต่ เห็นทันเลยห้ามอยู่ ถ้าห้ามไม่ทันแล้วก็ฟันก็ก็ นั่งเศร้าแล้วฮะ รายละเอียดและกิมมิคโดยรวม เป็น จากที่ผมมองนะ เขาปรับให้มันดีกว่า Aerial ทุกเวอร์ชันแน่ๆแหละเพราะว่า มันก็เป็นเกรด เอ็ม จี อะเนาะมันก็รายละเอียดก็ต้องเยอะ <coughs> แล้วก็จุดขยับ ก็จะมี หลายจุด แล้วก็พับขาก็จะมีกิมมิคเพิ่มเติมเสริมเพิ่มไปอีก ไม่ได้เดี๋ยวลูกสาวเป็นพัดลม มันร้อนนะเว้ย แล้วเราก็สามารถเปลี่ยน Helmet Score ได้ตลอดเวลา ใช่ แต่ผมได้อันนี้มาก็ต้องรอ Action Base อีกนั่นแหละ ก็ช่วงแรกภาพอาจจะไม่ค่อยชัดนะฮะเพราะมันเป็นสามสิบเฟรมนะ แต่ความละเอียดเท่ากันฮะ อันนี้เป็นภาพหกสิบเฟรม มันก็แลกกันเพราะว่า ถ้าเป็นสามสิบเฟรม มือถือผมมันจะได้มุมที่กว้างมากกว่า เอาเป็นว่า คลิป การเปิดกล่องไว้จบเท่านี้นะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ก็จะเป็น คลิปที่ หลังจากต่อเสร็จนะฮะ
หลังจากนั้นเราก็มาพูดถึงรายละเอียดกันเต็มๆนะครับ
ไปเจอกันครับ